บ้างนะครับกับเพลงซิงเกิลใหม่ของบี้ Till the End ครับผม
เป็นไงบ้างครับทีเดีเมื่อกี้ ไม่มีใครช่วยร้องเลยนะครับ คือเพลงนี้มันปล่อยไป2
อ่ะ
อาทิตย์แล้วนะก็ควรที่จะ นิดนึงใช่ไหมครับ
ถามหน่อยว่าก่อนหน้านี้ใครเคยฟังบี้ร้องสดแล้วเกิน3 ครั้งมีไหมครับ
เดี๋ยวร้องไปแค่2 ครั้ง
เอาเหรอ โทษโทษโทษ ไม่นัดกันก่อนเลย
เอาเหรอครับ
แล้วฟังแล้วรู้สึกแบบเบื่อไหมครับ ไม่เบื่อใช่ไหมครับ เพราะว่าฟังไม่กี่ที
ไม่เบื่ออยู่แล้ว ร้องแค่2 ครั้งเบื่อได้ไงแล้วก็โอเคเมื่อกี้ก็มีคนร้องว่า Put Your Hands Up ก็เป็นฮุกที่ง่ายๆนะเพราะว่าเพลงนี้ก็บี้ได้เป็น co-producer ด้วยแล้วก็ท่อนฮุกนี้ก็
ใช่
คิดขึ้นมาเองเพราะว่าก็อยากจะให้ทุกคนร้องตามได้บ้าง
ครับผมที่จริงคำพูดเนี้ยมันอยู่ในสคริปต์คือเราต้องนั่งคุยกันก่อนแล้วพี่ค่อยถามไป
อ๋อเหรอ โทษที
นั่งลงไป
ลืมครับ
อันนี้พูดเองตอบเองหมดเลยอ่ะ
เอาวันนี้บี้ ให้ถามบ้างดีว่า
เอาถามโอเคโอเคอะไรนะดูดีไหม ดูดีไหม มาก เหมือนเต็มใจพูดเลยนะ
คือ ไฟไม่ค่อยมีไฟนะ
โอเคงั้นมาถามก่อนเลยดีกว่าว่าซิงเกิลที่จบไปชื่อว่า Till the End ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างสำหรับที่ได้เพลงนี้มานะครับ
ครับผมก็ เพลงซิงเกิลที่2นะครับชื่อ Till the End เนาะแล้วก็ MV น่าจะถ่ายมีนาคมนี้นะครับแล้วก็เพลงนี้ก็มีช่วงหนึ่งที่บี้หายไปอยู่บ้างครับเพราะว่ากำลังทำเพลงนี้อยู่เนาะ แล้วก็ เพลงนี้ก็บอกถึง Till the End ก็แปลว่า จนกระทั่งจะจบนะครับก็แปลว่าแบบจริงๆก็อาจจะบอกทุกคนแหละที่ เหมือนกับว่ากำลังรักใครอยู่อะไรชอบใครอะไรยังไงเหมือนกับว่ารักบี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็รีบบอกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องรอให้บี้แบบ นั่งรอแบบยังไงก็ไม่รู้ ใช่ปะ
ไม่ไม่มั้ง ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือบอมเคยได้ข้อมูลจาก คุณกรณ์มาก่อนหน้านี้นะครับว่าเพลงที่สองเนี่ยชื่อเพลง Till the End ใช่ไหมครับแต่ว่าเพลงแรกเนี่ยชื่อว่าเพลงครั้งแรกหรือ First Impression ใช่ไหม
Yes, first impression.
แล้วคุณกรณ์อ่ะตอนแรกว่าจะตั้งเพลงที่สองชื่อว่าเพลงครั้งสุดท้ายนะ แต่พอดีว่าถ้ามีครั้งสุดท้ายใช่ไหมเพลงต่อไปมันอาจจะเป็นแบบ ครั้งสุดท้ายกว่าอะไรอย่างนี้ก็เลย Till the End คืออาจจะเป็นจุดจบไปเลยอะไรเงี้ย
มันจนกระทั่งจะจบใกล้จบแล้วอาจจะไม่มีซิงเกิลที่ต่อไปก็ได้ไม่ใช่
เราไม่ใช่เหรอ
แต่คุณกรณ์เขาแซวจริงนะว่าเพลงต่อไปครั้งสุดท้ายเอ้ยไม่เอาคุณกรณ์ไม่เอาครับไม่เอา ก็ เล่นอะไรเนี่ย
เอา เล่นเลยเราถามกันก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเขากำลังรออยู่
โอเค
ก็เอาเป็นว่าแบบอยากบางคนก็ยังไม่เคยรู้นะว่าอาจจะเป็นแฟนคลับกลุ่มใหม่นะแบบอยากรู้ว่าประวัติของบี้เป็นยังไงมาจากไหนทำอะไรไงทำไมถึงมาร้องเพลงที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ